เกมวันนี้นิดนึงครับ
ก็ผิดหวังนะครับเราว่าคาดหวังสามแต้มแล้วก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานไปนิดนึงครับก็อย่างที่บอกไปว่าต้องชื่นชมกันน็อตด้วยนะว่าน็อตมาได้ดีนะครับแล้วก็เราเจอกันบ่อยนะครับแต่ก็โอเคยังอยู่ในเส้นทางนะครับยังมีโอกาสที่จะขึ้นจบที่หนึ่งนะครับ
ตอนนี้มี สี่ แต้มครับ ยังเหลือเกมอยู่ในมืออีก สอง นัด วางแผนอะไรยังไงบ้างไหมครับ นัดหน้าจะต้องเจอกับสงขลา ซึ่งตอนนี้น่าจะอยู่อันดับท้ายๆของตารางครับ
ก็สงขลาก็เพิ่งชนะมาแล้วก็เป็นทีมที่ถ้าพูดตามตรงก็คือตามหน้ากระดาษก็คือทีมที่ดีที่สุดใน T3 นะครับและแมตช์หน้าผมเชื่อว่าเป็นแมตช์ที่สนุกแน่แล้วก็เล่นในบ้านของเราเองทั้งสองทีมเออทั้งสงขลาเราต้องการสามแต้มเพราะว่าถ้าเสมอตกรอบทั้งคู่และแมตช์หน้าเราต้องการชนะครับแล้วก็ถ้าชนะได้แล้วมีโอกาสลุ้นที่หนึ่งมาแล้วแมตช์หน้าจะเป็นแมตช์ที่สนุกแน่นะครับต้องสามแต้มอย่างเดียว
ตั้งเป้า สาม แต้มสำหรับแมตช์หน้าอย่างเดียว แฟนแฟนบอลครับ วันนี้แฟนบอลในบ้านก็ยังเยอะแมตช์สุดท้ายเอ่อนัดหน้าเป็นแมตช์สุดท้ายในบ้านด้วย ก็เชิญแฟนบอลนิดนึงครับ
ก็อย่างที่บอกไปวันนี้เออผิดหวังนะครับแล้วก็ขอโทษที่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับนักเตะก็เต็มที่แล้วก็อาจจะด้วยความกดดันอะไรเงี้ยแต่แมตช์หน้ามั่นใจว่าจะดีกว่านี้และมั่นใจว่าจะได้สามแต้มนะครับจะทุ่มทุกอย่างลงไปในเกมหน้านะครับเพราะว่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายในบ้านนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมีแมตช์รอบชิงอีกแมตช์หนึ่งนะครับคาดหวังว่าจะทำงานได้แล้วก็แต่จะทำงานได้ก็ขอให้แฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจเราเรากันเยอะๆเราต้องการทุกคนจริงๆครับเราอยากไป T2 ครับ